ครับ
โอเคครับ
พี่พัฒนะครับพี่พัฒสวัสดีครับพี่หน่อง โอ้โหครับสวัสดีเชิญนั่งเลยครับ เชิญนั่งเลยครับคุณแม่
เดี๋ยวตกลงวันนี้
กรี๊ดพี่บอยหรือกรี๊ดคุณแม่ครับเนี่ย
ตกลงวันนี้พวกคุณมาเชียร์ใครครับผม โอเคผมฝั่งนู้นครับ
ถ้าจะหล่อหมด3คนขนาดนี้แล้วก็
ถอย
เอาล่ะมานั่งพูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับครอบครัวฉัตรบริรักษ์นะครับ
โอเคครับ ครับผม
สวัสดีคุณแม่ก่อนนะคุณแม่งามทิพย์นะฮะเอาล่ะโอ้โหลูกชาย3คนเลยคุณแม่ เหนื่อยไหมคุณแม่ลูกชาย3คนกว่าจะเลี้ยงมาแบบว่าได้ดีขนาดนี้ เหนื่อยเล็กน้อยมีวิธีการดูแลยังไงที่ลูกชาย3คนขนาดนี้ครับ อ๋อมีกระซิบบอกบอย
ไม่บอกแม่ว่าพูดดังๆครับผม
ไมโครโฟนครับขอดังคุณแม่หน่อยฮะ
ก็แล้ว
มีวิธีการดูลูก ถอยหลังหน่อย
ถอยหลังเก้าอี้หน่อยครับคนข้างหลังไม่เห็นครับผม
เอาเบียดมาจากข้างหลังนะฮะ
โอเคครับผม
จะได้เห็นกันนะครับเอาล่ะ
ยืนเลยดีกว่าไหม
ยืนเหรอ
ยืนไหม
คุณแม่โอเคนะไขข้อโอเคอยู่นะฮะไม่เป็นไร
คุณแม่ผมแข็งแรงนะครับ
อ๋อขอโทษครับผม
บอกแม่คุณมาต่อยกับแม่ผมเอาไหม
ไม่ใช่ครับ
คุณเล่นคุณบอยคุณเล่น
ได้ครับผมคุณแม่เป็นไงครับดูแลยังไงครับถึงแบบว่าโอ้โหแต่ละคนโตมาแบบว่าได้ดีขนาดนี้ครับ
ก็เลี้ยง เหมือนกับแม่ทั่วๆไปเลี้ยงอะค่ะก็บ่นๆว่ามีระเบียบ
ครับ คนบ่นมากๆทั่วไป
ค่ะ
ซนไหมฮะตอนเด็ก3คนนี้ครับคุณแม่
มาก
ใครซนที่สุดใน3คนนี้
หัวหน้า
หัวหน้าแก๊งเหรอ
ผมเองฮะ
เคยมีวีรกรรมอะไรคุณแม่ที่ทำให้คุณแม่โอ้โหปวดใจมากหนักอกมากเลย
บอยเนี่ยจะเป็นคนไม่เดินเฉยๆจะวิ่งวิ่งวิ่งจะขึ้นเตียงก็ต้องกระโดดขึ้นไปเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่เคยที่จะนอนดีๆเรียบร้อย
ปัจจุบันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่ไหมฮะ เป็นคนทำอะไรรวดเร็ว
ดีขึ้น
เป็นคนปื๊ดป๊าดนะฮะ
ฮะ เร็วว่องไว
ว่องไว
ฮะ
ส่วนพี่หน่องครับพี่หน่องเป็นไง
ครับผม
พี่หน่องเป็นยังไงคุณแม่บอกพี่หน่อง
ผมเป็นน้องคุณนะครับ
น้องอะฮะ
ครับผม
ผมไม่ทราบเรียกพี่ทุกคนก่อน
อ๋อ
พี่หน่องเป็นยังไงบ้างคุณแม่
น้องจะเรียบร้อยแต่ว่ามีคนนำ
ครับผู้นำที่ดีนี่เอง
แล้วเราก็ ปวดหัว
ครับแล้วพี่หน่องทำไมไปตามพี่บอยฮะสนิทสนมกับพี่บอยขนาดไหนเพราะเป็นน้องคนที่สอง
ครับผม
สนิทสนมขนาดไหนครับมีวีรกรรมอะไรด้วยกัน
ก็ ก็จะมีแค่แบบเล่นเกมด้วยกันเฉยๆแต่ว่าก็จะมีเกมที่แบบ
ครับ
รุนแรงหน่อยอะไร
ครับ
ก็จะแบบเล่น เล่นแพ้โดนดีด
อ๋อดีกันเลย
อ่าดี
รุนแรงกับพี่ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับผม
ดีดอะไรครับดีดจุดไหนของร่างกาย
แล้วแต่ครับว่าตอนแรกมันจะเริ่มแบบธรรมดาก่อนอย่างเช่นดีดหลังหู
ครับ เอ
ดีดมะกอกไปดีดหัวนม
อ ฮะหัวนมเนี่ยฮะ
ถูกต้อง
อันนี้คุณแม่ไม่ได้เล่นด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่
ไม่ได้
เล่นเหมือนกันเล่นตอนไปโรงพยาบาล
เล่นกับคุณแม่เหรอดีดหัวนมคุณแม่เหรอ
ไปโรงพยาบาล
ไม่ใช่ไปโรงพยาบาลครับเพราะตอนนั้นคือผมเล่นกันหนองแล้วคือผมดีดหัวนม ดีดกันทั้งวันนะจนแบบมีจังหวะหนึ่งผมดีดพลาดไง
ครับ
นิ้วผมหลุด
ฮะ
ผมดีดจนนิ้วหลุดอ่ะ
หัวนมแข็งขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ไม่ ดีดไม่โดนนะมันมืดมาเลยนิ้วหลุดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหรุนแรงมากแล้วสุดท้ายพี่พัฒน์นะพี่พัฒน์เป็นไงบ้างคุณแม่ดูเรียบร้อยนะพี่พัฒน์เนี่ยดูแบบว่า
ใช่ใช่พัดเป็นน้องเล็กสุดแต่ว่าบุคลิกเป็นเด็กๆแต่ความคิดเป็นผู้ใหญ่มาก
ครับ
เอาขอเปลี่ยนไมค์แม่หน่อยครับไมค์แม่
เป็นไมค์ดีกว่าครับเพราะว่าอันนี้เสียงไม่ดังเป็นคนที่
อันนี้ไม่ออกเลย
เด็กสุดแล้วก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่
ฮัลโหล test ครับ
ได้ไหมฮะ
พัดเนี่ยจะเป็นคนที่ปรึกษาอะไรได้ทุกเรื่อง
ครับ
ค่ะ
เป็นคนที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องแล้วก็น่าจะสนิทสนมคุณแม่มากที่สุดด้วยนะฮะเอาล่ะน้องพัดพูดอะไรถึงคุณแม่หน่อย
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรอะ
โหดมากอ่ะ
ตกใจหมดเลย ใคร
ผมขอโทษคนข้างๆด้วยนะครับแต่ผมจะไม่โบกมือให้น้องเขาแล้ว
อ๋อ
โอเคครับ คนนี้ครับเป็นเพื่อนกับคนที่โดนจับที่ไปกินณเดชน์อะครับคนนี้ครับ
เอาคนนี้เหรอ
คนนี้ครับ
แล้วเขาก็หายไปเลยนะ
อ๋อนี่ด้วยพูดเล่นนะฮะเอาไหนอยู่ไหนครับโผล่มาอีกนิดนึงครับอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนแล้ว
เอาไปฝั่งนี้นะ
ไอ้นี่มันคนหรือผีวิญญาณเนี่ยโผล่ทีละจุดโผล่ทีละจุดสิงเสาไหนของ Terminal เหรอเนี่ย
อ๋อ